นี้ให้กับคุณ กรุณาติดต่อกลับไปหาเขา เพราะเขานั่นแหละจะพาพี่ปลดหนี้ จริงๆนะฮะมีหลายคนแล้วนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วก็เข้ามาจากการแชร์ไลฟ์ติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้นะครับว่ามันมีคลิปวิดีโอตัวไหนที่จะดูเพิ่มเติมได้บ้างแล้วเขานั่นแหละจะพาเราปลดหนี้ลองมาดูกันครับว่าเรื่องที่ผมกำลังบอกอยู่ตอนนี้เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่ ผมใช้คำว่าสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่หมายถึงผมกำลังจะเปิดให้ดูนะฮะว่า มันเป็นจริงหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปรู้เนื้อหาเรารู้ก่อนว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง เสียเวลาดูไหม ลองเข้าไปดูกับยศนะว่าถ้าพี่มีรายได้แบบนี้พี่จะสามารถปลดหนี้ของพี่ได้ไหมริ้วรอยบนหน้าผากพี่จะหายไปได้หรือเปล่าลองดูนะ พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยอันนี้ฮะ คืองานที่เรากำลังมาบอกครับว่ามันเป็นงาน